สมศรี สมหมีสีบาน พี่เสน่ห์ทักทายคุณสุภาสวัสดีครับ ป๊อปต่อไปจะไม่คุยกับใครละ น้องป๊อปปี้คนสวยสวัสดีค่ะพ่อบ้าน love love จากพี่ศรีนะคะ น้องสุภาสวัสดีคุณธาดานะคะ พ่อบ้านบอกอ้าวปี้ พี่ลุงบอกสู้ๆนะคะ น้องสุภานมสกุลสวัสดีค่ะ ตอนนี้ใครไม่ยู่โดนเข้าทุกคน ป๊อปปี้บอกหนี น้องสุภาก็เสียปูสวัสดีครับ พรานสาวๆอยู่ น้องสุภาสวัสดีพี่สีกรุงนะคะ ป๊อปปี้บอกผู้ชายหลายใจ นมสกุลคุณน้องหานสวัสดีค่ะจากน้องสุภานะคะพี่สีพี่ไม่มีเรื่องให้เผา พ่อบ้านไปรอคิวซื้อตั๋วแล้ว เพิ่งจะ6:30เองนะ พี่นิวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านกาซ่านะคะ ไปไม่เจอคนขายด้วย พี่นิวมีคนถามหาพี่นิวอยู่ พี่สีทักทายพี่นิวนะคะพี่นิวทักทายเสียนะคะหนังดีใครก็อยากดู พี่นิวบอกให้สมศักดิ์สวัสดีค่ะพี่นิวสวัสดีครับจากเสียปูนะคะ พ่อบ้านสวัสดีครับจากพี่นิวนะคะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องนี้ได้ปล้ำใครไม่น้อง
สวัสดีค่ะ
พี่สีบอกเสียโปรโมทหนังน่าดูเชียว
สวัสดีค่ะ
เอออนิวจากพ่อบ้านนะคะ
เดี๋ยวมาเทน้ำก่อน
ไหนไหนใครถามถึงพี่นิว พี่นิวพี่ปี้
เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อน
พี่ปี้ก็ร้องไห้ คุณยูริสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านกาซ่านะคะ
เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อน ฟังพี่กาซ่าไปด้วย
พ่อบ้านทักทายคุณยูรินะคะน้องคาดาทักทายพี่ยูรินะคะ ปีอกหักหรือ ใช่ป๊อปปี้อกหัก
พบกัน
สีทักทายคุณยูรินะคะ
สวัสดีค่ะ
อื ม
เสียบอก
อืม
ไม่ขายพี่พรเครียดให้ตุ้ย
ดูฟังพี่กาซ่าไปด้วย
ใส่ได้
อืม อืม
คุณยูริก็สวัสดีแม่นิวนะคะ
ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ
คุณยูริบอกพ่อบ้านค่ะ
น้องนกกินข้าวด้วย ฟังพี่กาซ่าด้วย
แม่นิวคุณยูริสวัสดีค่ะ พ่อบ้านของบอกกัน
ฉันทำว่าเลย สวัสดีค่ะ กินข้าวกันหรือยังคะสวัสดีค่ะ
คุณยูริสวัสดีคุณสิงห์นะคะ
มีขนมจีน
เสียปูบอกเรื่องแล้วพวกได้พวก
มีขนมจีนนะคะน้องนกฟังอะไร ใครเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ
พ่อสมชายสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านกาซ่านะคะ
ฉันทำได้เลย
เสียบอกตั้งแต่บ้านเลย
ร้องเพลงพร้อมกับพี่กาซ่าด้วย
พ่อสมชายเสียปูเสียปูครับพ่อสมชายสวัสดีครับจากเสียปูนะคะ
กินไปด้วยไล่ไปด้วยค่ะทักทายกัน
จะบอกตั้งแต่ชื่อศาลนั่นหรอโอ้เขาคิดได้อะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใครเขาคิดได้ ปกติเขาคิดไม่ได้หรอกไหม เยใส่ก็ทักทายพ่อสมชายนะคะ
ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้ไหมคะสวัสดีค่ะ
พี่นิวทักทายพ่อสมชายนะคะ พี่เสน่ห์ทักทายพ่อสมชายพ่อบ้านทักทายยายใสนะคะ
นุกฟังพี่กาซ่าด้ว
คุณยูริทักทายน้องสาดานะคะพ่อสมชายจอดไว้นะคะไหว้พระก่อนโอเคค่ะสาธุค่ะ
ย
พี่สมศักดิ์คุณยูริสวัสดีครับยายใสทักทายคุณลุงสกุลนะคะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหกินขนมจีน เขากินขนมจีน
แม่บีน้องนุ๊ก
นะ
น้องนุ๊ก ทักทายน้องนุ๊กกันด้วยอะไรอ่ะ น้องนุ๊กก่อนไปด้วย เยใสสวัสดีคุณเสน่ห์นะคะ เยใสทักทายแม่นิวนะคะพี่เสน่ห์ทักทายเยใสนะคะ
โอ้เพลงนี้น้องนุชชอบ
อ๋อ น้องนุ๊กกินไปด้วย น้องนุ๊กทานข้าวกับอะไรคะวันนี้น้องนุ๊กทานข้าวกับอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ
คุณยูริทักทายคุณลุงสกุลนะคะพี่เสน่ห์ทักทายแม่บีน้องนุ๊กนะคะ
ขนมจีนค่ะ
น้องนุ๊กทานข้าวกับอะไรเอ่ยวันนี้
ทานกับอะไรบอกพี่กาซ่าเร็ว สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ
คุณยูริสวัสดีแม่บีน้องนุ๊กนะคะ น้องนุ๊กทานขนมจีนค่ะ พี่เสน่ห์คุณยูริสวัสดีครับ แม่นิวแม่บีน้องนุ๊กสวัสดีค่ะ น้องนุ๊กมีให้ของพี่กาซ่าไหม
<laughs>
พี่นิวเพลงนี้แล้วนึกถึงอะไร พี่พรพ่อบ้านแล้วก็หัวเราะมานี่คืออะไร
สวัสดีค่ะร้องเพลงพร้อมกันค่ะ
พี่นิวฟังเพลงนี้แล้วนึกถึงอะไรพี่นิว
ยิ่งไป เศร้าเศร้า
พี่ก้าแค่ข้อความไว้แล้วใช่ไหมคำสารภาพ คุณยูริสวัสดีพี่นิวนะคะ พี่บอลทักทายคุณยูริสวัสดีให้
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วคะสวัสดีค่ะ
คุณยูริสวัสดีคุณพรสวัสดีค่ะ
คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะใครเข้ามารับชมบ้าง กินข้าวกันหรือยังคะสวัสดีค่ะ
พี่สีหายไปคงโทรหาพี่ ขอบ้านเอ็นพีจากพรว่าบอกแล้ว หมากส้มสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรกาซ่านะคะ ไม่เห็นพี่นิวบอกใครมีความลับจะบอกอะไรพี่นิวไหม ไม่มีใครมีความลับเขาบอกกันหมดแล้ว
สวัสดีนะคะ
เขาบอกกันหมดแล้วพี่นิวไม่มีความลับ แม่บีบอกว่าเพลงเพราะมากค่ะขอบคุณนะคะน้องธาดาสวัสดีพี่หมากส้มนะคะพ่อบ้านสวัสดีพี่หยัดนะคะ หมากส้มบอกว่าน้องพ่อบ้าน love love นะคะ
สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วคะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเขาด้วยค่ะน้องนุ๊ก
สวัสดีพี่ เขเวนอะไรอะป๊อปคุณยูริสวัสดีหมากส้มนะคะ พี่สมศักดิ์อายาสวัสดีครับ พี่การพรนึกสื่อออกหรือยังว่าเฉยเลย เซเว่นโอเค หมากส้มสวัสดีครับจากพี่เสน่ห์นะคะคุณยูริสวัสดีคุณป๊อปปี้ค่ะ คุณหมากส้มบอกปี้ปี้ love love นะคะ
น้องนุ๊กกินเก่งจังวะ
ไม่ได้ชื่อสาร
เผ็ดไหม
พี่พร ชื่อเนี้ยพี่พรคิดได้ไงถามจริง ยัง สวัสดีพี่ยูริคนสวยจากป๊อปปี้นะคะ ขอตัวก่อนค่ะคุณกันซ่าคุณยูริขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะหมักส้มบอกให้สม love love นะคะบ๊ายบายค่ะคุณยูริขอบคุณนะคะ พี่สารสวัสดีครับ
เอ้า นุกกินใหญ่เลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ กินไปด้วยร้องเพลงไปด้วย เอ้า กระซ่าหายไปไหนแล้ว โอ้เจอแล้ว เห็นไหม
สพตลาขึ้นต้น หลักส้มของนักร้องนักเล่า love love นะคะ ไม่หาก็ต้องหาแหละอะ
ให้ฉัน ไป ฉัน ไป
ไม่มีใครคิดได้นอกจากพี่พรน่ะพี่หมากส้มสวัสดีครับจากเสียปูนะคะ พี่พรทักทายหมากส้มสวัสดีให้กาแฟมานะคะ ใครจะคิดได้นอกจากพี่พร ป๊อปปี้บอกนายสารเอ้า งั้น คิดได้ไง แม่บีบอกน้องนุ๊ก ไลฟ์สดไปด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ้นปีจะมอบปากกาทองคำผู้กำกับดีเด่นแก่พี่พร
ซ้ำๆว่าเธอเสียใจ
สารสินไงพ่อบ้าน
ไม่คิดบ้าง
หมักส้มออกเสียปู love love นะคะ ก็กาซาถ่ายขับป้ายขึ้นตอนด้วยสองปลา น้องถีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านกาซานะคะพ่อบ้านบอกคุณได้รางวัลผู้กินกับ เสียปูบอกสอกสาลามิเน่ เพราะค่ะ
เดี๋ยวไปเอามาอีก
น้องเศรษฐีสวัสดีพี่หยันนะคะ น้องเศรษฐีบอกเสียค่ะ สรัญยู ขึ้นด้วยสองข้อจัลามีคนทายมาหลังบ้านสรัญยูนะคะ พี่นกสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านกาซ่านะคะ ป๊อปปี้คนงานอย่างน้องเศรษฐีนะคะเสียบอกพี่นกสวัสดีครับหลังบ้านทายมานะคะสอข้อตลาชื่อสรัญยูนะคะ ไม่ทันแล้วค่ะหลังบ้าน ชื่อสารไปเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่พรตั้งให้ชื่อสารไปเรียบร้อยแล้วพ่อบ้าน
น้องนุกกินขนมจีนไปด้วย <laughs> สวัสดีนะคะ
น้องถีสวัสดีคุณนกเอี้ยงนะคะ
ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันค่ะ
พ่อบ้านของคุณหมื่นสาร พี่นกก็เสียปูสวัสดีค่ะ
คิดบ้าง จะทำ ให้รัก
น้องธดาสวัสดีพี่นกนะคะ
ที่เจอนะคะ กินดีๆไม่ใช่ไหลออกจากปาก <laughs> เผ็ดไหม
ถ้าเป็นคนอื่นถ้าเป็นคนอื่นผมกล้าทาย อะไรทำไมพอบ้านไม่ห้ามเนาะ ไปกลัวได้พอบ้านเนาะ พอบ้านทำไมนกสารเสีย กับพอบ้านพวกไม่กล้า โอ้ ฟาดได้เราพอคุณพรทุ่มเนาะคุณสุรัตน์
เอาเสื้อมาหลัง
พี่นกก็สวัสดีพี่พรนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่สุขศักดิ์บอกน้องเอี้ยงโมสวัสดีครับ
นะ
หมักซอบอกตาต้าเลิฟๆนะคะ คนการสาร อย่ามั่วอย่ามั่วพ่อบ้านไม่เอาดิเราอย่าพาดิ สารคนเดียวอ่ะ เออ ไม่มีหรอก ขึ้นอย่างเนาะตอนตีสี่นกเอี้ยงโมง
สวัสดีนะคะทักทายกันได้ค่ะ อยู่เขาชะเมาค่ะอยู่จังหวัดระยอง
นกเอี้ยงคนงามสวัสดีครับจากพี่เสน่ห์นะคะ
นะคะฝากติดตามน้องนุกด้วยนะ
ไอสงสาร ยังไงเนี่ยพ่อบ้าน คุณจะไปเอาสารใส่ทุกคนไม่ได้นะ
น้องมาฟังพี่กาซ่าทุกวันเลย
น้องหนูบอกพ่อบ้าน love love นะคะ คอยมาตื่นมาขันยามเช้าเด้อน้องเอียงมงน้องผีสวัสดีพี่เสน่ห์นะคะพี่นกก็สวัสดีพี่เศรษฐีนะคะ พ่อบ้านคุณหนูสาร พอนักร้อง love love จากน้องหนูนะคะพี่สมศักดิ์ส่องส่องแล้วกลับต่อเด้อ พี่สารเหรอ หลังบ้านก็ส่งมาจังไม่ลงมานะ เสียปุ๊บอกศาลเจ้า ไม่จริงๆเขาไม่ได้ชื่อศาล <laughs> เรื่องนี้ผิดที่พี่พรเลยนะให้สคศาลามานี่นะ
สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วคะ ทักทายกันค่ะ
ตอนนี้พ่อบ้านกำลังแจกข้าวสารน้ำท่วม พี่นกบอกพ่อบ้านสวัสดีค่ะ หลังบ้านให้มาชื่อพี่สาร ถ้าเศรษฐีอย่าย่องคอยถอคอยรับอาย
ฝากติดตามน้องนุกด้วยนะคะ
น้องผีท่านผู้หญิงต้องแกร่ง
น้องนุกกินขนมจีนไปด้วย
คุณนกบอกพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ น้องหนูบอก